สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องออเจาะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาสูบหนูมื้อนี้ สิหมานบ่มื้อนี้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศบ้านคือเก่านะมื้อนี้ พี่น้อง บ่วงมื้อนี้มาบ่หลายครับ เพราะว่ามันมีหัวปีแฮงมื้อนี้ เบิ่งไม้เนี่ยครับ นี่บ่ครับ พรานปอน ก็ไม่อย่างอยู่บ่ พรานปอนเบิ่งไม้เนี่ยครับพี่น้อง กูจะมีกลัวปอน เปลี่ยนแฮง ผู้พรานมื้อนี้ พี่ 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 น้องเบิ่งเฮา
แล้วเบิ่งคน
เขาว่ามีหนูพี่น้อง มีบ่ฝนนี่ เบิ่งอยู่โพนพี่น้อง เบิ่งอยู่โพน บ่พ้อฮูเลย เห็นบ่ปอน ไม้จะไปพี่น้อง พี่ พี่ พวกเขา เจ้ามีบ่ ครับ ย่างต่อครับ ย่างต่อ ไม้เฮาครับ น้ำหลายแฮงครับพี่น้อง บ่เห็นครับ ย่างต่อไปครับ มีคู่ปีครับแถวนี้ เดี๋ยวมาต้มพี่น้องนี่ บ่ทันมีของ บ่ นี่พี่น้อง ของนี้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย ใส่ละดีเลย นี่พี่น้อง ทางนี้ ดีดบ่วงกัน ดีดบ่วงกัน ไปใส่อยู่นี่ นี่พี่น้อง หูมันไปใส่ ถ้ามันยากนะ เรากดเขาเนี่ยครับ กดเขาเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ฮอดเนี้ย ไม้ครับพี่น้อง ไม้ห้องเหมืองครับ หลังที่สองเขาก็ใส่แล้วพี่น้อง ของเด่นขึ้นมาไปทางให้พี่น้อง หลังสองเขาใส่แล้ว เดี๋ยวพี่น้อง หลังต่อไปให้ใส่นี่เลย ของมันมาพี่น้องนี่ ของมา ใส่นี่ ของเด็ดมา ต่อไปพี่น้อง ต่อไป แต่คนมาเหยียบได้เลยนี่จังเนาะ ไม้ต่อไปพี่น้อง เปิดเบิ่งในห้อง อุ้ย ของ
ออกเก่าๆ เนี่ยอยู่
อุ้ย มึงก็เก่าพี่
นี่เลย
พี่น้องคล้องขึ้นมา สิไม้นี่คือสองหลังพี่น้อง ใส่สองหลังนะครับนี่ คล้องขึ้นคล้องลงครับพี่น้อง พี่น้องใส่แล้ว หลังหนึ่ง ทางลงไปพี่น้องมีใส่แล้ว โอ้ยถ้าลุ้นกันมือครับพี่น้อง หมายต่อไปครับ มันข้องขำเถี่ยมัน อุ้ย
ทำไม
ผ่านปอนใส่ครับพี่น้อง ไม่อยู่ข้างของ บูหูเว้ย อุ้ยไผบ่วงผู้ใดคือใหญ่ไง คือบ่คือเลย พี่น้องข้องมันเพิ่งเห็นเนี่ย ฮึบ ฮึบ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว สิปักซะหน่อยดีเนาะ อู้ยหูมันป่อน หูมันอันนั้น มาเบิ่ง งามแฮง บ่วงผู้ใดมาใส่นี่ ฮะ แม่งมายามแม่นี่บ่วะ พี่น้องของ มันจะปักนี่พี่น้องมันจะปักนี่แต่ว่า พี่น้องควายมันปื้ย ของข้างในมันจะใส่ของข้างในพี่น้องใส่ดังหนึ่งพี่น้อง ของเรียนไป ถ้ารับชมครับแน่ครับ นี่พี่น้อง ใส่แล้วครับ เดี๋ยวของขามไปฟังผมแล้วผมจะใส่ครับ รอรับชมครับแน่ครับครับพี่น้องมันเรียบร้อยครับ ตายแห้งพี่น้องบ่วงบ่พอเลย ใส่ ไว้ที่แห้งครับพี่น้อง อเจาะ สเนลครับ เรื่องหาเราครับไม้เหรอ ไม้เขาเขียวครับบ่ทันเดืองอยู่ เขาซ้ำเมาเนี่ย มาเรื่องฝากติดตามครับบรรยากาศที่มันเศร้าพี่น้องเราพยายามเมืองเนี่ย ลองจบอู้ รอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ผ่านนี่ หมาย 2 พี่น้อง มาลุ้นกันบัด พามายามหมาย 2 พี่น้องนี่ โอ้โห เดี๋ยวว่าสันนิษฐานฝนนี่
มันเกี่ยงมันอยู่เนาะ มันถือไว้แล้ว คือบ่วงขาด ถ้ามันงูใหญ่
เป็นไงบ่ นี่ ไปเลย เดี๋ยวตรงหัวไปหาต้น จัดเด่นเนี่ย โอ้ แบบนี้ได้ตีพี่น้องเอ้ย จะเป็นเท่านี้ จะเป็นเนี่ย บื้อ
เหมือนแมว
เหมือนแมวพี่น้องเอ้ย ลืมบ่วงเลยว่าหนูเสือก ผิดหนู อีกตัวหนึ่งถือกินนี่พี่น้อง มันสิจับขาไว้นั่นไง
ยังไงวะ
จับเลย
มึงถือไปดิ กูจะไปกู้ให้มึง
อุ้ย พี่น้อง มื้อนี้ถือขาตัวหลุดตัวหนึ่งครับ หลุดตัวท่อขานี่ว่าซั่น สูนแฮงอยู่ว่าซั่น ว่าซั่น สูนแฮงเว้ย หลุด หนูหลุดตัวหนึ่งว่าซั่น กำลังถือเอา กำลังไปพี่น้อง พาดบอลหมาย 2 ครับมื้อนี้ อู้ย หมานแฮง หมานแฮง